สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับผมพี่นาย KORAT อีกแล้วนะครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Roblox นะครับทุกคนแต่ว่า map นี้เป็น map ฟีฟ่าฟุตบอลลีกนะครับทุกคนวันนี้พี่จะมาเป็นนักฟุตบอลระดับโลกครับทุกคนโอ้โหดู โอ้โหแล้วดูทรงผมพี่ครับทุกคนเป็นไงทรงผมพี่โคตรตึงอะครับทุกคนมา ตอนนี้เราน่าจะอยู่ใน เขาเรียกว่าอะไรวะทุกคน <laughs> โอ้ยดูดิ อันนี้ก็น่าจะเป็นแบบพวกทักษะ พวกอะไรอะพลังการเตะท่าหลอกอะไรอย่างนี้แหละผมว่านะ ใช่แหละเนี่ยเห็นไหมเดาะบอลอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราจะต้องซื้อแน่เลยทุกคนใช่ไหม โอ้โหดูดิทุกคน 1,700 Robux เราต้องเติม800 บาททุกคนโอ้โหแม่งโคตรแพงอ่ะ <laughs> บอกเลยไม่ได้เงินพี่หรอก โอ้โหเป็นไงทุกคนผมพี่แม่งโคตรตึงอ่ะทรงผมพี่อ่ะเป็นไงล่ะ ไม่รู้ว่ามันต้องใช้เท่าไหร่นะครับทุกคน แต่ตอนนี้พี่มีเงินอยู่ 1,700 โอ้โหดูคนนี้ อารมณ์ดีอะไรนักหนาฮะ อารมณ์ดีอะไรนักหนา ไหนเรามาดูสนามหน่อยสิ โอ้โหทุกคนเห็นด้านล่างหรือเปล่า สนามแต่ทำไมมันมีคนแค่ไม่กี่คนวะ <laughs> โอ้ยนี่เป็นครั้งแรกที่ผมมาเล่น มายังไงดีไปเลยไหมทุกคน เพราะว่าพวกนี้เราคงตังค์ไม่พออ่ะ เงินพี่ไม่พออ่ะ พี่คงต้องไปเลยแหละมา ไปดีกว่าทุกคน ไปมันถึงเวลาที่ต้องลงสนามแล้ว ไหน ทีมสีเหลืองนี่ทีมอะไรวะทุกคน <laughs> เอ้ยโอทีมสีเหลืองไม่ได้วะทุกคนไปทีมสีแดงก็ได้วะมา ศูนย์หน้าครับพี่มันหน้าเป้ามาดิโอ้โหได้เล่นเลยเหรอมาครับทุกคนมาพี่เป็นนักบอลแล้วตอนนี้มาทุกคน มันเล่นยังไงวะเดี๋ยวก่อนนะใจเย็น ใจเย็นเพื่อน โอ้โหพี่เพิ่งลงมาแม่งโดน 10-0 แล้วไอ้ได้บอลแล้วพี่ได้บอลแล้วโอ้ยฟาวกรรมการฟาว มึงฟาวเปล่าเนี่ยโอ้โหไม่ฟาวเอาเข้าแล้วเหรอ อะไรวะทุกคน เฮ้ย ทำไมมันเข้าง่ายจังวะเนี่ยโอ้โห เข้าง่ายเกิน อ้าว อะไรวะทุกคน <laughs> เฮ้ย อะไรเนี่ยเอาเข้าอีกแล้ว เฮ้ย ทำไมมันเข้าง่ายจังวะทุกคนโอ้โหอะไรวะเนี่ย ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเข้าอีกแล้ว 12-0 แล้วครับทุกคนโอ้โหไปมากูต้องเกิดแล้วจังหวะเนี้ยทุกคนพี่ต้องเกิดแล้วอ้าวใครทำกูล้มวะ <laughs> ไอ้มันเป็นไรล้มวะทุกคนมึงทำกูล้มเหรอฮะ กูจะเกิดมึงไม่ให้กูเกิดอ่ะสไลด์ได้ไหมกูสไลด์แม่งเลยแม่งไกลๆก่อนไกลๆก่อนมึงโดนกูโอ้โหแม่งหลบได้ มึงโอ้โห มึงไม่ให้กูเกิดเลยไหนบอลวะไหนบอลมามึงเลี้ยงมามึงต้องโดน แม่งไม่เข้าแม่งไม่เข้าประตูกูเหนียว กูได้บอลแล้วกูได้บอลแล้วเอาแม่งแย่งกูอีกแล้ว <laughs> ไอ้ แม่งเอ้ยไหน มาได้บอลแล้วได้บอลกูได้บอลกูต้อง <laughs> โอ้ยทุกคนมันเล่นยากจังวะ เฮ้ย โอ้โหพี่ได้บอลแล้วมันก็แย่งเอาแล้วประตูส่งไอ้พี่แม่งก็ไม่บอกโอ้โหแล้วโอ้โหแม่งเข้าอีกแล้วทุกคน โอ้โหทำไมกูโดนยิงง่ายจังวะ หรือว่าไอ้ตัวนี้มันไป up skill มาวะทุกคนเท่าไหร่แล้ววะตอนเนี้ยฮะ 13-0 ครับทุกคน <laughs> โคตรจะรั่ว เชี่ย13อ้าว อะไรวะกูยังไม่ทันได้เล่นเลย พี่ยังไม่ทันได้เล่นเลยทุกคน มันยิงอีกแล้วอะไรวะเนี่ย เฮ้ย มึงบั๊กอะไรเนี่ย มากูต้องเกิดแล้วจังหวะเนี้ยมาแต่หลบเป็นไงมึงโดนกูแต่หลบยิง กูยิงโอ้โห แม่งโคตรกากเลย ทำไมพี่ยิงโคตรกากเลยวะทุกคน โอ้โหแล้วดูตัวมันเลี้ยงไปดิดูตัวมันเลี้ยงไปดิทุกคนตัวมันเลี้ยงดิเซฟไว้ประตูเซฟส่งมาดิเพื่อนเพื่อนส่งมาเพื่อนโอ้โหเพื่อนมึงส่งให้ใครวะประตูมึงก็สมควรหรอก มึงส่งมาทางนี้ แย่งเอาเฮ้ยมันวิ่งทะลุได้ไงวะ แย่งบอลยังไงวะทุกคน ไหนวะ มึงอย่าบอกนะว่า ไหนลูกบอล มึงได้บอลแล้วอ้าวแล้วก็ล้มโอ้โหกูยังไม่ทันได้เลี้ยวโอ้โหกูโดนอีกแล้วทุกคน <laughs> กูจะรั่ว เกมอะไรวะเนี่ยโอ้โห โอ้โหพี่โดนแม่ง กี่ลูกละ15โอ้โหโดนไป15ลูกแล้วทุกคนนี่เนี่ยไหนวะให้มันหลบพี่ได้ไงวะ โอ้โหเข้าอีกแล้ววะอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยไม่มันเลยวะ อะไรวะ โอ้โหไอ้เบอร์32มึงตึงจัดเลย เบอร์32 16ลูกแล้วครับทุกคน มา มึงต้องเจอเกิดนี่แตะเราวิ่งสไตล์โรนัลโดแตะเราวิ่งมาดิโอ้โห มึงจะไม่ให้กูเกิดเลยหรือไงวะ มึงกูต้องเอาคืนกูต้องเอาคืนกูต้องเอาคืนจังหวะนี้ไหนบอล ไหนบอลก่อน บอลอยู่ไหน บอลอยู่ไหนวะทุกคน อ๋อบอลอยู่ที่ประตูมัน จังหวะนี้พี่ต้องเกิดแล้วมึงดูกูต้องเกิดแม่งยิงโคตรกากเลย <laughs> โอ้โห โอ้โหกว่ากูจะได้ยิงแล้วแม่งยิงโคตรกากเลยทุกคน ไอ้เหี้ยไหน ไหนวะบอลมากูได้บอลละกูได้บอลละกูต้องเกิดจังหวะนี้กูเกิดแน่กูแตะแล้ววิ่งกูแตะไหนบอลไหนบอลวะทุกคนไหนบอล <laughs> กูจะแตะแล้ววิ่งไหนบอลวะโหบอลไปอยู่ที่ประตูพี่ได้ไงวะ ไอ้เชี่ยเกมมึงบั๊กหรือกูรั่ววะเนี่ย ไหน โอ้โหมึงวิ่งช้าจังมึงวิ่งช้าจังกูสไลด์นี่กูสไลด์ไหนบอล บอลหายแล้วทุกคนไหนบอลวะ บอลอยู่ไหน โอ้โหแล้วบอลแม่งไปอยู่หน้าประตูพี่ได้ไงใครเตะไปวะ เพื่อนส่งมา มึงส่งให้ เพื่อนแม่งไม่ส่งเอาอีกแล้วทุกคน เรียบร้อยโอ้ ทำไมมันยิงยังไงก็เข้ายิงยังไงก็เข้าวะทำไมพี่แม่งยิงยากจังเลยวะ โอ้โหไอ้เบอร์32แม่งตึงจัดทุกคนแม่งกี่ลูกเข้าไปแล้วเนี่ย โอ้โหกูจะรั่ว โอ้โห 17-0 ทุกคนมาเจอกูแตะวิ่งแล้วมึงกูเจอกูลักไก่ลูกนี้กูลักไก่แล้วแม่งแย่งอีกแล้วทุกคนโอ้โหกูอยากจะทุบโทรศัพท์ <laughs> โอ้โหเพื่อนส่งมาเพื่อน มึงส่งมาดิเพื่อนโอ้โหเพื่อนมึงส่งโอ้โหเพื่อนมึงห่วงบอลมาทุกคนมึงยิงให้ได้นั่นไงแล้วมึงก็เจอแย่งโอ้โหมึงเจอไอ้นี่แย่งอีกแล้วเนี่ยไอ้เบอร์23ไอ้เบอร์32อะไรเนี่ยโอ้โหดูมันไปดิทุกคนดูมันไปดิเข้าไหม ไม่เข้าหรอกประตูกูเหนียว โอ้โหมึงจะไม่ให้กูเกิดสักลูกเลยไงเพื่อนส่งมาดิ เพื่อนโอ้โห เพื่อนแม่งห่วงบอลอีกแล้วเรียบร้อย โอ้โห แม่งยิงกูโอ้โหมึงยิงกูแบบ ไม่บรรยะบรรยังเลย <laughs> เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย แม่ง 18-0 โอ้โหแล้วกูได้บอลแล้วมึงก็แย่งทำไมมันแย่งพี่ง่ายจังเลยวะทุกคนมันได้สูตรมาแล้วแม่งเข้าอีกแล้วทุกคนโอ้โห แม่ง 19-0 ทุกคนมึงอย่าบอกใครนะกูขอร้อง <laughs> 19-0 นี่กูเล่นบอลเป็นไหมเนี่ย กูแทบไม่ได้ขยับเลยอ้าวมานี่มึงเจอกูม้วนหลอกไปหนึ่งทีมาจังหวะนี้กูเกิดแน่ไอ้เชี่ยวิ่งเตลิดบอลเดี๋ยวจังหวะนี้กูเกิดยังไงทุกคนโอ้โหแม่งไอ้เซฟอีกแล้วไอ้เชี่ยมึงให้กูเกิดสักลูกไม่ได้หรือไงวะ มันไปแล้วทุกคนไอ้มึงจะเอา 20-0 เหรออะไรวะทุกคนหมดเวลาโอ้โห ดูแม่งฉลองแชมป์ทุกคนแม่งได้แชมป์ถือถ้วยกูจะรั่วแม่ง 19-0 โอ้โหอย่าบอกใครนะพี่ขอร้อง กูเล่นบอลอะไรวะเนี่ย19-0ทุกคนโอ้โหพี่จะรั่ววะ มันต้อง up skill อะไรได้บ้างเหรอวะตอนนี้พี่มี 2,000 แล้วทุกคนมามันต้องได้แหละมันทำยังไงวะทุกคน บอกพี่หน่อยดิ มันต้องมีทักษะอะไรบ้างวะ ฮะ ยังไงวะทุกคน หรือว่า กูต้องเติม <laughs> ไหนไปดูหน่อยสิ มีอะไรบ้างวะ ทักษะอะไรพี่สามารถซื้อได้ไหมวะทุกคน เฮ้ย หรือว่า เอาอย่างนี้ดีกว่าครับทุกคน คลิปนี้ พี่ขอยอมแพ้ที่ 19-0 แล้วกันมา โอเคนะทุกคนคลิปนี้พี่ขอยอมแพ้ที่ 19-0 พี่จะไม่ไปต่อเดี๋ยวพี่ไปหัดซ้อมเล่นให้มันตึงๆก่อนนะครับทุกคนโอเคพี่ว่าตามนั้นแหละดีที่สุดแล้วมา โอเคครับทุกคนใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้พี่นาย KORAT ด้วยแล้วกันมาคลิปหน้าเดี๋ยวพี่จะมายิงประตูมันให้ได้ทำประตูมันให้ได้คลิปนี้พี่ยอมจริงๆแม่ง 19-0 มึงอย่าไปบอกให้ใครรู้นะทุกคนโอเค แค่นี้นะครับทุกคนบ๊ายบายจุ๊บ